วางไว้ก่อนตัวนี้กัน คงจะมีคนดูขัดใจในการวางแหละแต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะวางอย่างนี้จริงๆนะ อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอโอ้โห Robux ครั้งนี้เหลือเหลือ ขอแนะนำลาวาบัคบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 17 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีของต่างให้คนเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น game pass Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense และยังมี ID ไก่ตันที่เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มาวันนี้มาเล่น All Star Tower Defense กันมั่ง นะครับคือใครที่ติดตามผมเนี่ยจะสังเกตว่าพี่ทำไม Blox Fruits พี่เวลไม่ตันสักที คือช่วงนี้ผมติดเกม All Star Tower Defense มากเลยครับ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดู กลัวว่ามันจะแต่คลิปเนี้ยผมมองเห็นโอกาส คือผมติดเกมนี้ใช่ไหม ผมก็เล่นเกมนี้ลงซะเลย นะครับ เดี๋ยวมันจะอัปเดตแล้วเนาะ มันจะอัปเดตนะครับ มันจะมีตัวใหม่มาแล้วนะ ก็ดูคลิปนี้ก็ไปก่อน นะครับ คนดูไม่ดูยังไงก็ค่อยว่ากัน นะครับ ดูไม่ดูผมก็ลงอยู่ดีนะวันนี้นะครับผมเล่นรวมตัวติดเอฟเฟกต์มานะครับ ติดเอฟเฟกต์หรือค่าสถานะมานะครับ ทั้งหมด4ไม่ใช่4ทั้งหมด5ตัวด้วยกัน นะครับ จะมีเป็น อิทาจิ6ดาวนะที่สถานะก็คือการติดไฟ นะครับรีวาย นะครับรีวายจะเป็นการติดสถานะเลือดไหลหรือ bleeding นะครับบลุกจะเป็นติดสถานะติดน้ำแข็งนะครับ ต้องเป็นบุ๊ก5ดาวนะบุ๊ก6ดาวนี่ไม่ติดน้ำแข็งนะ ต้องเป็นบุ๊ก5ดาวเท่านั้นนะครับถึงติดน้ำแข็ง เป็นหนวดดำนะครับ ก็คือ slow นะครับเป็นการ slow และโกโจ6ดาวนะครับ เป็นการหยุดเวลานะครับ ก็คือเอฟเฟก ติดเอฟเฟกก็คือ time stop นั่นเอง นะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นJFCO ในการปั๊มเงินนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ off ก่อนนะครับ ผมลืมใส่ off ไปเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปลง Infinity กันนะครับ ว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ wave นะครับ รวมตัวติดค่าสถานะนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในโหมด Infinity เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางเจ้าเจฟก่อนนะครับเจฟ CEO ของเรา นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีนะครับ ตอนที่ มีเงินซื้อตัวนะจะมาอีกที โอเคครับ ตัวแรกนะครับ ผมได้ทำการวาง โกโจไป นะครับ skill อย่างเท่ถามพี่ครับทำไมถึงวางตรงนี้ คือผมกดวางผิด ไว้ผมยังไม่ได้จะกดวางผมแค่แบบจะกดไว้เฉยๆอะ แต่ผมเผลอกดวางตรงนั้นเฉยเลยครับ มันก็เลยวางผิด นะครับ ก็เลยได้วางโกโจเป็นตัวแรกนะครับ ไม่รู้ว่าอย่างนี้ตีถึงปะ น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวรอดูถ้าไม่ถึงนี่แย่เลยนะ ตีถึงนะครับ โคตรเท่ โอ้ย ผมชอบตัวนี้มากนะ skill เป็นเท่มากอะ ตัวอัปเกรดมาแล้วนะครับวางไว้ก่อนตัวนี้กัน คงจะมีคนดูขัดใจในการวางแหละแต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะวางอย่างนี้จริงๆนะ ผมพูดจริงก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะวางแบบนี้ผมจะวางแบบตรงเนี้ยให้มันครอบตรงนี้ไว้ก่อนนะแต่ นะก็ผมกดคือจริงๆนะครับนี่คือโกโจตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราดูตัวที่สอง ตัวที่สองที่ผมจะวางนะครับผมจะวางเป็นเจ้าบลุก นะครับผมจะวางไว้ ตรงนี้นะครับ ผมจะวางไว้เพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพในการแข่งให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่อัพนะเดี๋ยวผมอัพต้องอัพCEO ก่อน นะเดี๋ยวผมต้องอัพ CEO ให้ตันก่อน โอเคครับตัวที่3ที่ผมจะวางนะครับเดี๋ยวผมจะวางเจ้าอิทาจินะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ายังไง ตานี้นะครับเราไม่มี buff เออร์วินอยู่แล้วนะครับเราสามารถวางตัวกระจายกันได้ไม่จำเป็นต้องมากองรวมกันนะเพราะว่าเราไม่มี buff นั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวผมวางหัวหน้ารีวายต่อเลยนะเดี๋ยวผมจะวางหัวหน้ารีวายไว้ตรงนี้นะเพื่อให้มันครอบทั้ง map นะเอ๊ะหรือว่า ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อให้มันครอบทั้ง map ในร่างสุดท้ายนะครับส่วนหนวดดำเดี๋ยวผมวางเลยวาง5ตัวเลยนะเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นตัว slow ให้กับทีม นะครับเดี๋ยวผมปรับเป็น last นะตอนนี้ผมยังอัพเป็นแบบให้มัน slow ไม่ได้อะ ได้แล้วนะครับนี่ผมปรับเป็น slow ตอนนี้ผมวางครบทุกตัวแล้วนะครับ5ตัว ตัวติดค่าสถานะนะครับก็จะเป็นตัวหยุดเวลาตรงนี้นะครับแต่ยังไม่ได้หยุดนะ อันนี้ก็เป็นติดเลือดนะครับติดไฟแล้วก็ตัวนี้จะติดน้ำแข็งในขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็อันนี้จะเปิดติดสถานะ slow นะโอเคเดี๋ยวผมอัพ CEO ตันก่อนละกัน โอเคผมตอนนี้นะครับตัวบินเนี่ยมาแล้วนะแต่ว่าเงินผมเนี่ยยังไม่พอในการอัพอิทาจิตันนะครับ อาจจะต้องปล่อยพวกนี้เข้าไปก่อนนะ อาจจะต้องปล่อยเข้าไปก่อนนะครับนี่ นะเพราะว่าผมกะแล้วมันยังไม่แตกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวอิทาจิเดี๋ยวเจ้าเจฟเปลี่ยนด่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้พอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการวางอิทาจิเอาไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงไหนดี เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่า นะครับรอบนี้ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้ผมมี170,000นะผมสามารถอัพอิทาจิได้แล้วนะครับผมวางอิทาจิไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะทำการอัพเป็นขั้นสุดท้ายนะเพื่อให้มันตีอากาศได้นะครับ นี่ผมจะวางอิทาจิไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้มันตีอากาศก่อน นะครับ เดี๋ยว late game เนี่ยตังเราเหลืออยู่แล้ว <laughs> เหลือแน่ๆครับเพราะว่าเราเอาเจฟซีโอมานะครับ ตังอาจจะแบบเหลือๆเลยนะ เอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะกองไว้ตรงนี้นะครับอีก7ตัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการขายออกนะ โอเคตอนนี้ผมก็ ตันตัวหนึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวผมขออัพเจ้าเจฟต่อแล้วกัน ตอนนี้เจฟของผมเนี่ยตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม วางหนวดดำนะผมจะเริ่มวางหนวดดำไว้ก่อน นะเดี๋ยวผมจะวางหนวดดำ8ตัวเนี่ยเอาไว้ด้านหน้าเลยนะครับปรับเป็น last นะครับแล้วก็ผมจะวางตรงนี้แล้วปรับเป็น first นะครับแล้วก็ ผมจะวางเจ้าหนวดดำไว้ตรงนี้นะครับ1ตัวปรับเป็นแบบ last นะครับ แล้วก็ผมจะวางไว้ตรงนี้1ตัวนะครับ ปรับเป็น first นะครับกี่ตัวละ1 2 3 4 5แล้วนะครับผมจะวางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง นั่นก็คือกันตัวหลุดนะครับ6ตัวนะครับ เผื่อมันหลุดมา2ตัวนะครับผมวางตัวนี้เป็น7นะครับแล้วก็เก็บตัวสุดท้ายนะครับ8ตรงนี้นะครับ สำหรับหนวดดำนั้นผมอัพให้มันตันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้หนวดดำของเราเนี่ยอัพตันแล้ว นะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย slow นะครับ ดีนะผมว่าตัวเนี้ยดี หนวดดำ นะจริงๆเนี่ยจะมีเป็น อิจิโกะด้วยนะแต่ว่าผมไม่มีนะก็เลยเอามารีวิวเอามาลงแบบนี้ไม่ได้นะคือผมยังไม่ได้ทำออฟเลยนะ อันนี้จะเป็นหนวดดำ8ตัวนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อไปจะเป็น skeleton หรือบลุกของเรานะครับผมจะทำการอัพบลุกนะครับให้ตัน นะครับเพื่อเป็นการแช่แข็งนะครับให้มันแช่แข็งตรงนี้ นะครับแล้วก็ผมจะวางตรงนี้อีก1ตัว นะเพื่อให้มันแช่แข็งตรงทางเริ่มได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมจะวางเป็นละลอกละลอกนะครับเอาหาตรงที่มันแบบว่าคุ้มๆอ่ะนี่ตรงนี้น่าจะคุ้ม ตรงนี้อ่ะน่าจะได้รอบหมดเลยนะครับ นี่นะครับคุ้มมากนี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ ครอบหมดนะครับ แล้วก็เราจะไม่ลืมที่จะวางตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ครอบหมดเช่นเดียวกัน นะครอบทั้งสองฝั่ง นะครับอ่ะกี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้นับเลยนะวาง1 2 3 4 5ตัวแล้วเนาะ โอเคตัวที่6เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก็ผมจะวางตรงนี้เพิ่ม1ตัวนะครับเป็นตัวที่7ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตัวที่8เดี๋ยวผมจะวางเพิ่มไว้ตรงนี้อ่ะเอาไว้ตรงไหนเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็น8ตัว นะครับตอนนี้บลุกผมเนี่ยครบ8ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ผมว่านะผมขายบุ๊กตรงนี้ออกแล้วเอาวางกองไว้นี่เดี๋ยว ครบแล้วครบแล้ววางกองไว้นี่เดี๋ยวครับ8ตัว ประมาณตอนนี้นี่เอฟเฟกก็เริ่มมาแล้ว <laughs> ถ้ามาถึงแดนอิทาจิตรงนี้นี่คือเอฟเฟกเริ่มมาแล้วเริ่ม lag เนี่ยต่อไปนะจะวางเป็นผมน่ารีไวไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะวางเป็นอิทาจิ8ตัวนะทั้ง8ตัวจะวางไว้ตรงนี้ทั้ง8ตัวเลยตอนแรกว่าจะวางแค่7นะเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ทั้ง8ตัวเลยแล้วกัน ไอผมเริ่มขายพวกนี้เดี๋ยวผมขายทิ้งเลย ขายทิ้งเลย8ตัวนะครับตรงนี้ผมจะทำการอัพให้มันตัน ผมว่าเงินมันเหลือจัดเลย เหลือแบบเหลือจริงๆอ่ะ เรื่องนี้เอาบูมามาเหรอ ไม่เป็นไรครับมีค่าเท่ากัน อิทาจิของเรา damage อยู่ที่ 49,000 น่าจะเผาอีกประมาณ เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูวิกิก่อนนะ มันจะเผาประมาณ 950,000 ประมาณนี้เนาะ โอเคน่าจะเป็นตัวแบกใน คลิปนี้เลยนะครับ เจ้าอิทาจิของเรา อัพไปแต่ว่ารีวายเนี่ยจะตีแรงกว่านะครับแต่ว่าทำไมผมถึงบอกว่าอิทาจิแบกเพราะว่าตัวมันน่ะสามารถตีอากาศได้ครับรีวายใช้ก็จะทำปกติแต่ตีอากาศไม่ได้ ไม่ make sense เลย <laughs> นะก็ว่ากันไปตอนนี้ครบแล้วนะครับอิทาจิทั้ง8ตัวนะครับต่อไปผมจะวางเจ้ารีวายนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะสามารถคุมได้ทั้ง map เลยหรือเปล่า โอ้ทั้ง map เลยครับ คุมได้ทั้ง map เลยครับวางตรงนี้ เอาจริงๆวางตรงไหนก็คุมอ่ะวางข้างบุ๊กสิอ่ะ มันตีไกลมากครับรีวาย โอ้วางข้างบุ๊กก็ยังครอบทั้ง map อยู่ดีครับ เอาเป็นว่าผม ขายทิ้ง ขายทิ้ง จัดให้เป็นระเบียบ จัดให้เป็นระเบียบ8ตัว ไว้ตรงนี้8ตัว เดี๋ยวผมลองอัพสิวางตรงนี้ก็ยังคุมอยู่ดีครับก็คุมทั้งแบบอยู่ดี กว้างมากกว้างเกินด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไม่รู้ว่า600,000นี่พอเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดู ตอนนี้เรามาถึงเว็บ34แล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่มีแววว่ามันจะเข้ามาได้นะเว็บ34โอเครีไวตันนะครับทั้ง8ตัวแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปเหลือโกโจนะครับโกโจเดี๋ยวผมจะ วางเป็นช่วงๆนะครับก็คือไปวางเป็นจุดๆไป นะโกโจ6ดาว โกโจ6ดาวนี่สามารถ stun ไม่ใช่ time stop นะครับแล้วก็จะ delay ประมาณ1นาทีนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงเดี๋ยวผมดูระยะก่อนโกโจตัวที่ผมไม่ค่อยได้เอามาใช้เท่าไหร่ ระยะของโกโจเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวผมลองกดดู อ่ะ นี่อ่ะโยชินไข่ นี่ครับมันก็จะอันนี้คือ โอ้โหเท่เกินเท่มาก โอ้ก็คือนี่นะครับตรงนี้จะ delay ประมาณ1นาทีนะครับแล้วก็จะ stun ทั้งหมด ในวงนี้เลย นะครับเฮ้ยจริงว่ะงั้นเดี๋ยวผมขายแล้วเดี๋ยวหาที่วางดีๆไว้ตรงนี้น่าจะได้อยู่ damage เท่าไหร่เอ่ยไม่ได้ดู 15,000 นะครับตัวนี้เป็นเลเวล1นะครับ damage มันก็เลยค่อนข้างน้อยนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้สัก4ตัว เอ้ย เพื่อให้มันช่วย damage นะครับ ครบ4ตัว แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการวางตรงนี้ นะครับวางตรงนี้ วางตรงนี้2ตัวนะครับ ตรงนี้2ตัวโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้อีก2ตัวนะครับ เพื่อให้มันหยุดเวลาให้เรานั่นเอง อ้าวครบแล้วเหรอ ผมลืมนับ1 2 3 4 5 6อ้อตรงนี้เดี๋ยวผมขายตรงนี้ทิ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยววาง โกโจไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราครบ8ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโกโจ นะครับเรามีทั้งสโลหนวดดำมีทั้งน้ำแข็งของบลูคแล้วก็มี Time Stop ของ เจ้าโกโจนะ อะไรมันจะช้าขนาดนั้นทั้งน้ำแข็งทั้งสโลทั้งหยุดเวลานะ โอเคตอนนี้เรามาถึงแบบที่38แล้วนะครับตอนนี้ก็คือเงินตันแล้วนะเงิน ก็คือเงินที่ซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะครับทุกอย่างอัพยังไม่ตันนี่หว่ายังเหลือหนวดดำตัวนี้มีตัวไหนที่ผมยังไม่ได้อัพหรือเปล่า หาก่อนหาก่อน เผื่อแบบลืมไปอะไรอย่างนี้ ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่ามีแล้ว โอเคเรามากันถึงเว็บที่39แล้วนะตอนนี้ damage อยู่ที่36ล้านนะครับ ยังไม่มีแววว่าจะออกมาไกลเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยยังไม่ถือว่า lag เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดมันเดินมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแดงตรงเนี้ย ความชิบหายจะบังเกิดนะขออนุญาตพูดตรงๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ไปกันตอนที่มันมาถึงตรงนี้ดีกว่าครับมาแบบใกล้ๆแล้วเนี่ยว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับตอนนี้เรามาถึง wave ที่58แล้วนะครับความ ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วเดี๋ยวผมขอปิดก่อน ผมขอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดตัวนี้นะครับ ยังไม่กดแล้วกัน อันนี้คือมันตีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับรีวายทุกตัวนะ เป็น strongest ให้หมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันตีแล้วติดเลือดนะครับ แต่ว่าไออิทาจิติดไฟใช่ไหม ผมขอปรับเป็นเฟสปกตินะครับ เพราะว่าให้มันเก็บข้างหลังนะ เผื่อมันแบบมีตัวเหลือมานะ damage มันไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ damage ค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยจะให้มันกระจาย damage ตอนนี้เริ่มทะลักเข้ามาแล้ว อันนี้ เริ่มไม่อยู่แล้วครับ เริ่มเอาไม่อยู่แล้วครับ แต่ว่ายังมีบลุกที่ยังแข็งให้อยู่ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวผมกดโกโจตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมรอให้มาถึงประมาณตรงบลุกตรงนี้ก่อน ยังไม่ถึงนะครับ ก็ยังไม่กดนะ ตอนนี้ถึง wave 60 นะครับ damage 578 ไปเยอะแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะ เปิดเอฟเฟกต์ไม่ได้แล้วนะ เปิดปุ๊บก็คือนั่นแหละครับ ความบรรลัยเกิดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการกดไม่ใช่บุกโกโจตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมกดเลย โอเค แล้วก็ตัวที่สอง เดี๋ยวรอมันมาถึงประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำการกดตัวที่สองนะครับ กดตัวที่สอง นะครับ โอเค ตัวที่สาม ตัวนี้จะกดไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ไอ้พวกนี้เข้าไปแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวเหลือพวกนี้ไว้นะครับ ตัวที่สาม กดไม่ติดนะครับ เพราะว่ามัน ผมกดถี่ไปนะ กด มันแข็ง ก็คือมันโดนแข็งมา มันกดหยุดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขายทิ้ง นะครับ ขายทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววางใหม่ วางขึ้นมาใหม่ อัพแล้วกดเลย อัพแล้วกดเลย อัพที่ผมอัพตันนี่คือ อัพตันกองไว้คือผมจะให้มันช่วยตีได้ไง ตอนนี้มาถึง62นะครับ มาถึง62โอเค มีตัวแอร์บินมาถึงนี่ เดี๋ยวผมหยุดตัวแอร์ไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ไว้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย หยุดให้หมดเลย อันนี้มันโดนแข็งไว้นะ มันเลยไม่หยุดนะ มันก็คล้ายๆแบบว่ามันก็ทับกันอ่ะ มันก็ทับกันอ่ะ เฮ้ย มันไปนู่นแล้วว่ะ เดี๋ยวผมหยุด เดี๋ยวผมขาย เดี๋ยวผมมาวางไว้ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ โอเค ก็อิทาจิมันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะ อิทาจิตัวตีอากาศ เอ้ย ตัวตีอากาศเราไม่ได้ตีแรงนะ ก็อาจจะมาได้แค่นี้นะ เราอาจจะมาได้แค่นี้นะครับ น่าจะต้องตายแล้วล่ะ ผมว่าเรามาได้แค่นี้ครับทุกคน ผมหยุดให้อีกรอบ ตอนนี้คือยังตีถึงอยู่นะครับ ยังตีถึงอยู่ เลือดเหลือประมาณ1 ล้านนะครับ ไม่น่าจะทันนะครับ ไม่ทัน เรียบร้อยครับ แตกครับ 1B นะครับ เราไปถึงด่านที่เท่าไหร่วะ ลืมดูด่านที่เท่าไหร่อ่ะ ด่านที่เท่าไหร่ ด่านที่เท่าไหร่ อ่ะ ดูเอาเองแล้วกันนะ ผมก็ติดไว้แล้วนะ เมื่อกี้ผมลืมดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าเซตนี้เนี่ยมันมีตัวตีอากาศตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวตีอากาศตัวนั้นเนี่ยมันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมาได้แค่นี้ นะครับใครอยากให้ผมลองเซตไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตัวมานะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายผมเจ